คลิปนี้ผมจะมาทดสอบในการกด Solo Rank ในห้อง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดาวนะครับผม เริ่มเกมมาแล้วก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ First Blood โอเค มันเวทได้เว้ย จากนั้นเราก็มา fight กันอีกช็อตหนึ่งนะครับผม แต่ก็เหมือนจะทำผลงานได้ไม่ดีนะครับ ผมแตกมาจ้าแตกตามด้วย Elandorr แตกสภาพแต่ละตัว หรือแม้กระทั่งช็อตที่เราชนะ fight อย่างช็อตนี้นะครับผม งัดไปงัดไป อือหือชนะ fight พี่แกเขาให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ด้วยการพิมพ์คำว่าหัว มาดูกันนะครับว่าบทสรุปในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมทีมของผมจะชนะได้ไหม ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ตรงกลางอ่ะ ดักดานอยู่แค่นั้นแหละพวกซัว
ทีมตรงข้าม
ฟอร์เมตได้ไหมครับ ไม่น่าได้เล่นแล้วนะ น่าจะเหงานะเพื่อน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สู่ความมืดมิดเราต้องสู้
You are on the red team.
ตอนนี้ล่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ซุ่มโจมตี ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้ เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืด
ฝากดูบัฟแดงให้ที
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขันซะจริง
โจมตี รวมตัว
You have
ถูกโจมตี
แปลกๆ <laughs> อืมเวียดได้ใจเย็นเพื่อน แค่ต้นเกม
แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่อาหาร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ซุ่มโจมตี ลงสู่ลำธาร
Dragon and Slayer have appeared.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เคเลย
Enemy
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
โจมตี
Enemy ultimate.
ตาย
Shut down.
เราผู้ซึ่งต้องกำจัด
โจมตี
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ไม่โคตรถึกสัส
ฮิวให้แบบสวย ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. You have been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy double kill. Shut down. Enemy triple kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ต้องการกำลังเสริม
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
Slayer has been defeated. Dragon has been defeated.
เราผู้ซึ่งต้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ตอนนี้
ป่าจนสุด สยองจัด
โจมตี
Shut down.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออ
Ultimate. Double kill.
เออ เข้าไป ห้าคิว
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
จงแกร่งขึ้น
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ข้า มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้ มาจบเรื่องนี้กันเถอะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด ราบรื่น
Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลงสู่ลำธาร
Dark Slayer has been defeated.
ข้าดื่ม
Holy Dragon has been defeated.
เพื่อจะ ได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
อืม
An ally has been defeated.
ถอย
แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่อาหาร ซุ่มโจมตี ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวท
โจมตี
ลบซ่อน
โจมตี
Bloodbath!
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ถอย
An ally has been defeated.
โจมตี
Enemy double kill. Enemy triple kill.
มึงก็จะด่าอย่างเดียวเลยเชี่ย tulen กูไม่เล่นแม่งก็ชิบหายอีก
An ally has been defeated. Shut down.
ข้าจะมาดูเจ้า
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have defeated an enemy.
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ราบรื่น ข้าดื่ม
เอา อยู่ไหนวะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
นี่
ฉันจะไปเรียก
โอ้โห
Dark Slayer
แม่งไม่ได้ดักอีก
ตอนนี้
สยอง พี่ลันดอร์ไม่เอาอะไรเลยนะพี่ปล่อยมันรอดได้ไงเนี่ยมึงโดนแน่มึงโดน
ระวัง Dark Slayer ระวัง Dark Slayer
tulen อีกหนึ่งดอก แน่
หรือชนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่อาหาร ลบซ่อน ข้าไม่
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย ข้ามทีเพื่อน
ถอย
หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วตาย
ราบรื่น
An enemy has been defeated.
โจมตี
จงกระ
โจมตี
มันจะจับแล้วปะวะ ไม่ไหวนะเนี่ย
ที่ข้าเคยเจอ
พี่แกเขาแอบมองกันอยู่นะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ซับนี่ดูแบกๆเนาะเกมนี้รู้สึก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
ขออนุญาตขึ้นเม็ดไฟนิดนึงแล้วกันนะครับ
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
รู้สึกว่าของต้องมีต้องใช้ นี่เล่นมันเกาะไฟเลยก็ได้นะผมว่ามันก็แนบเนื้อแบบนานอยู่เจอล็อกสองล็อกสี่ เปิดกันอีกแล้วอ๋อใจเย็นๆดีพี่ tulen แต่ Elandorr มันไม่เปิดวะ
จมอยู่กับความ
ฟิกเกอร์โยก จับสัตว์อ้าวถ้า tulen ตายมึงโดนด่านะเออพี่ก็หัวร้อน toxic เกินอ่ะพี่ชาย รู้แล้วว่าเก่งแต่ก็ใจเย็นๆหน่อยก็ได้อะไรฮะ อ้าวกูต้องแทงให้ปะเนี่ยโอเคแรงร้อยห้าสิบดาวมันสยองจังวะท่านผู้ชม ใจเย็นๆกันหน่อยคนไทย แพ้ขึ้นมากูบอกเลยโดนลำอ่ะ ไม่เหลือ ต่อไปเลยแล้วกันครับ
ออกมาแล้ว
ซุ่มโจมตี
โจมตี โจมตีบ้านศัตรูเลย
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืด
ล่างเข้าบนเข้า
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาใน
ซี่ไหนไม่รู้โอเคได้ป้อม ล็อกซี่รอจับ มีจับแล้ว หลายเล่น ว่าสยองว่ะช็อตนี้ ฮะ ใช่เหรอวะพี่แปลกๆนะช็อตนี้น่าจะ ping หรือเปล่า นี่เคลียร์ wave เลย dark จะขึ้น
ซุ่มโจมตี
แต่เย็นวัยรุ่นโดนจับด้วย
ลงสู่
สวย
Has been defeated. An ally has been defeated.
แน่รอด แต่ถ้าไม่เดินไปดูเราจะเสีย dark นะ
เชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
ก็เสียป่าด้วย ต้องดูต้องดู โอ้โหสจวตแบบหนักจัดเกมนี้เล่นยากครับแต่ผมไม่ค่อยได้เฝ้าเขาได้แหละเย็นๆนะเพื่อนๆค่อยๆเล่นกันเว้ยสจวตมันโดนหลายเวทไงเล่นยาก
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน
หายฉายวันนี้
ช่างน่าขันสัก
รวมตัว
An ally has been defeated.
โอเค
An ally
หนึ่งโอ้ยเหี้ยกลางเสียช่วยด้วยช่วยมาจ้าเร็ว
Enemy.
โอ้โหลากสองสยองขวัญ
Has been defeated.
ทำไมเราโดนลากง่ายจังอะเพื่อน
Has been defeated.
น่าจะไม่ตายนะ
ป้อมในของเรา
โอเค
ถูกโจมตี
ได้อยู่
Has been destroyed.
เฮ้ยมันไม่มีตัวตีบ้านไม่มีตัวตีบ้านแต่มีมาจ้ามีลิกเตอร์กันบ้านได้อยู่ตรงกลางอ่ะเป็นไรเพื่อนมันมีอะไรอยู่ตรงกลางเหรอจ๊ะ
หยุดตรงนั้นเลย An
โอ้เชี่ยมาจ้ากูตายผมน่าต้องรอเพื่อนเกิดว่ะตรงนี้มีเสกมอน ดักดานอยู่แค่นี้แหละ <laughs> เฮ้ยมึงใจเย็นดิเพื่อนมันจะไม่แพ้เว้ย ลากคีปลากคน อืมยื้อให้อืมยื้อยื้อสุดๆฮึบฮึบโอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆกูไม่ปุ่มใจเย็นๆเราชนะได้หน้าไหมเนี่ยนี่
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เหมาะกับสถานการณ์นี้ที่สุดแล้วครับอีโมจินี้กดให้สองทีเลย
เราชนะได้นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟิกจับแล้วฟิกจับแล้ว
หาใช่อาหาร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหาหลามก่อนหาหลามก่อน เอ๊ะโดนตันแผลเฮ้ย นี่ไงหลาม เรา hayate ไปสปิดว่ะให้ tulen ไปตบแล้วเราดักดักกันดีกว่านู่นน่าจะตายละ เฮ้ยแต่ถ้าโผล่เยอะจะเสียตรงนี้ไม่ได้ครับ tulen โผล่ปุ๊บ แม่งเปิดแน่ เปิดปะล่ะเปิดปะล่ะมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ววัยรุ่นมันเปิดแล้วเฮ้ยมันโดนเอ็ดดักสตันก่อนครับ
ลงสู่ลำธาร
โอเคมันถอยมันถอยมันถอยเอ้าสจวตกูหลับชิบหายแล้วครับ อ๋อหอยเกิดก็ไม่มีดอกนี้กูโดนลำกูบอกเลยกูโดนแน่เอองงจริงทำไมสจวตต้องไปโดนก่อนด้วยอะพี่ชายไอ tulen เอาให้โอเคใจเย็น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 ไมทีมอย่าตายคลิปนะขอร้อง Elandorr ช็อตนี้ถ้ามึงตายคลิปมึงดังแน่กูบอกเลย เฮ้ยมันเปิดมันสี่หมื่นเฮ้ยหลามตายเฮ้ยโอบ เปิดตาผมโดนจับให้ได้นะ โอ้โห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  ชูดาบ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ไหวนะเว้ยเพื่อน ไหวนะเว้ย ฝากด้วย
โจมตี
ปิดเหรอปิดไม่ทันหรอกดันกลางไปเลย เลนล่างอะระวังด้วย
ข้าดื่ม
เคลียร์ creep เลน Dark ที
เพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
ว่า hayate น่าอยู่แถวนี้ปะ
Your team has destroyed a tower.
ความบนวะ แม่งตัดเว็บยับเลยวะ
ลงสู่ลำธาร
ผมน่าจะงัดได้หรือเปล่านะช็อตนี้ น่าจะเลี้ยวมานี่ครับ ต้องรอเพื่อน หนึ่งงัดสองงัดเปิดตาโอ้โหมันสวน tulen กูโอเค
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมแตก โอเคผมกันเวฟสองอันครับผมน่าจะรับเลนกลางได้
ในของเราถูกโจมตี
มาดิใครไปเพื่อน โอ้โหมันลากหมดเลยสัตว์
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เวียบล่างมา Elandorr
ป้อมในของ
โอ้โห มันม่วงสี่ตัว
Been defeated.
สุดว่ะสุดจริง สุดจริงทีมกู โอ้โห แม่ง ผมไม่อยากเล่น sup ใน rank ร้อยห้าสิบดาวแล้วว่ะท่านผู้ชมทำไมมันแบบมันลำบากขนาดนี้วะแต่ด้วยความที่มันเป็นลิกเตอร์ sup มั้งแต่ผมว่าต่อให้มันเป็นตัวอื่น sup ก็คงอาจจะไม่เกี่ยวหรือเปล่านะทีมค่อนข้างแย่นะครับถ้าดูจากการลงการเล่นแล้วว่าผมก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะในหลายๆช็อต ที่แบบเล่นให้ โอ้โหเสียดาวแล้วพี่ tulen เขาก็เอา เอ็ม วี พี ไปเลยครับผมเกมนี้ผมน่าจะ damage เยอะกว่าสจวตอะ <laughs> จริงด้วยนะครับแต่ลิกเตอร์ทำ damage ง่ายผมลิกเตอร์ sup ในทีมผมกี่ดาวบ้างเนี่ยร้อยดาวร้อยดาวร้อยดาวฝั่งตรงข้ามก็ร้อยดาว ร้อยห้าสิบดาวร้อยดาวร้อยดาวก็ร้อยดาวทั้งห้องนั่นแหละนะครับเออสงสัยทีมผมจะกดดันนะครับผมที่ tulen เขาแบบเอาทุกช็อตนะใครเล่นพลาดมึงโดนนะแค่นั้นแหละก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ solo rank ในห้องร้อยสี่สิบดาวบวกๆนะครับผมบางคนเขาแบบเล่นจริงจัง serious gaming นะครับผมจนบางทีอาจจะทำให้ทีมรู้สึกกดดันจนเล่นไม่ออกนะฮะยิ่งมีชื่อกิตงายอยู่ในทีมนี้นี่ก็อาจจะมี impact ระดับหนึ่งเลยนะบางทีถ้าเราเปลี่ยนคำพูดเป็นแบบให้กำลังใจทีมเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับผมเราอาจจะต้องใช้คำพูดที่ดีกว่านี้แล้วก็ลดความ toxic ในตัวเองลงหน่อยนะครับผมอาจจะต้องแบบพิมพ์ดีๆหาวิธีการแก้เกมที่มันสร้างสรรค์กว่านี้และทีมอาจจะชนะได้ในเกมนี้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับเจออะไรใน solo rank บ้างนะครับผม solo rank นี่ก็มีอะไรบันเทิงบันเทิงเหมือนกันนะครับเนี่ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมและสุดท้ายนี้เลยนะครับใจเย็นนะครับพี่ tulen รู้แล้วว่าเก่งแต่ใจเย็นๆหน่อย